สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะทำมันเทศเชื่อมค่ะ ซึ่งมีเทคนิคในการทำที่ทำให้มันเทศไม่เละแล้วก็ไม่ดำนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้มะนาวบีบใส่น้ำสะอาดก่อนค่ะ จากนั้นก็จะนำมันเทศล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ใช้ช้อนขูดแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะปอกให้เปลือกหมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเราแล้วเราว่าใช้ช้อนขูดให้เป็นลายเส้นแบบนี้เวลาเชื่อมออกมาแล้วจะสวยนะคะ มันเทศที่ใช้วันนี้นะคะ ใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เราขูดเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำมะนาวทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ วิธีนี้จะทำให้เปลือกมันเทศไม่ดำนะคะ เมื่อแช่ครบเวลาแล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นวางในหม้อหรือกระทะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายประมาณ 5-6 ช้อนค่ะ เติมน้ำสะอาดให้ท่วมมันนะคะ แล้วเราก็จะเปิดไฟกลางค่ะ มัดใบเตยใส่เพิ่มความหอมด้วยนะคะ คอยพลิกกลับคนให้มันถูกน้ำเชื่อมทั่วๆกันเลยนะคะ วิธีเชื่อมมันแบบนี้จะทำให้มันเทศของเราไม่เละค่ะ สำหรับมันเทศเราจะใช้สี ม่วงหรือว่าสีอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ เวลาที่เราเชื่อมนะคะ ไฟเราก็จะใช้ไฟกลางตลอดเลยค่ะ พอน้ำเชื่อมเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราจะบีบ มะนาวใส่ครึ่งซีก เพื่อที่น้ำตาลทรายจะได้ไม่ตกผลึกนะคะ จะได้เป็นน้ำเชื่อมใสน่ากินค่ะ พอบีบน้ำมะนาวใส่แล้วเราจะตั้งไว้อีกประมาณ2นาทีนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เป็นวิธีเชื่อมมันเทศที่ใช้เวลาน้อยนะคะ และก็น่ากินค่ะ เนื้อก็จะออกมาฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เนื้อไม่เละไม่ดำแน่นอนค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ขอให้สนุกกับการทำขนมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ